ดวงปลดหนี้ 5 วันเกิด โชคลาภกำลังเปิดทาง หมดภาระหนี้สิน ร่ำรวยเงินทองไม่รู้ตัว
เลขอะไรบ้าง
1. คนเกิดวันอาทิตย์ ที่ผ่านมาเหมือนชีวิตต้องรับผิดชอบหลายอย่าง หนี้สินรุมเร้า เงินเข้าไวออกไว แต่ข่าวดีคือ ดวงการเงินของคนวันอาทิตย์กำลังย้ายเข้าสู่จุดมั่นคง มีเกณฑ์ผู้ใหญ่ช่วยปลดหนี้ หรือมีโอกาสได้เงินก้อนจากงานใหญ่งานเสริม หรือทรัพย์ที่รอคอยมานาน โชคลาภก็มาด้วย มีเกณฑ์ได้เงินจากการเสี่ยงโชค หรือจากสิ่งที่ไม่คาดหวังมาก่อน เคล็ดลับเสริมดวง สวดมนต์บทพาหุงมหากา 9 จบ ทำบุญถวายเทียน จะช่วยเปิดทางเปิดทรัพย์ให้คล่องตัว 2. คนเกิดวันจันทร์ ดวงกำลังเปลี่ยนจากเหนื่อยมาเป็นรุ่ง ที่ผ่านมาหลายคนเหมือนมีภาระเยอะ แต่ตอนนี้ฟ้าเปิดทางให้คุณได้ปลดหนี้อย่างแท้จริง มีเกณฑ์ได้เงินจากงานที่ทำไว้ก่อนหน้า หรือมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยแบบไม่ทันตั้งตัว แถมดวงโชคลาภเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ บางคนเสี่ยงดวงแล้วได้ลาภจริง เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญกับผู้สูงอายุ หรือบริจาคสิ่งของให้โรงพยาบาล จะช่วยเสริมพลังบุญ ปลดหนี้ และเปิดทางโชคลาภ 3. ราศีสิงห์ ช่วงนี้สิงห์คือราศีที่พลังบุญเก่ากำลังส่งผลแรงสุด สิ่งดีๆที่ทำไว้กำลังจะย้อนกลับมาเป็นโชคลาภและโอกาสใหญ่ บางคนมีเกณฑ์ได้ทรัพย์จากการเสี่ยงดวง หรือมีคนหยิบยื่นของมีค่ามาให้แบบไม่ทันตั้งตัว เรื่องงานก็ปังไม่แพ้กัน มีผู้ใหญ่สนับสนุน งานโดดเด่น ได้รับคำชม และผลตอบแทนที่มากกว่าเดิม เคล็ดลับเสริมดวง บูชาพระสุภัทรมหาเถระ หรือถวายผ้าไตรแด่พระ จะช่วยเสริมบารมีโชคลาภและความมั่นคงทางด้านการเงิน 4. คนเกิดวันพฤหัสบดี ดวงการเงินดีขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่มั่นคงสุดๆ คนวันพฤหัสถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปลดหนี้แล้วรวยต่อ เพราะดาวพฤหัสหนุนดวง เรื่องทรัพย์และผู้ใหญ่สนับสนุน หนี้ที่เคยแบกจะค่อยๆคลี่คลาย และมีรายได้เพิ่มจากงานบุญ งานทำ หรือสิ่งที่ทำด้วยใจ บางคนอาจได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือมานาน เคล็ดลับเสริมดวง จุดธูป9ดอกอธิษฐานต่อฟ้าดิน ขอให้ปลดหนี้สำเร็จ และตั้งใจทำบุญต่อเนื่อง 3 วัน จะเห็นผลไวมาก และ 5. คนเกิดวันศุกร์ ราหูออกดวงเสียที ดวงการเงินของคนวันศุกร์กลับมารุ่งแรง หนี้สินที่เคยค้างคา เริ่มได้รับการปลดเปลื้อง มีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากงานสร้างสรรค์ หรืองานที่ใช้ความคิดสร้างรายได้ ใครทำธุรกิจส่วนตัวเตรียมยิ้มได้เลย มีคนอุปถัมภ์หรือ connection ดีๆเข้ามา เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น บริจาคหลอดไฟ หรือเติมน้ำมันตะเกียง จะช่วยเปิดทางดวงให้ไหลแรงกว่าเดิม 5 วันเกิด ดวงปลดหนี้ ได้แก่ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัสบดี และวันศุกร์ ช่วงนี้ถือเป็นช่วงฤกษ์ทองของชีวิต ที่จะได้เริ่มต้นแบบไร้ภาระ ฟ้าเปิดทาง เงินหลั่งไหล และโชคลาภกำลังวิ่งเข้ามาแบบไม่รู้ตัว